พี่ไปเที่ยวกันก่อนบ้างไหมครับ ที่มาจากพระวัดกันนะครับสีส้มสีส้มอะไรเงี้ยกลับบ้านกันก่อนไหม
นี่ครับ สวัสดีครับ สวัสดี พี่ๆเพื่อนๆ น้องๆ ชาว YouTube นะครับผม
ต่อไปจะถือก็มาคุยโทรศัพท์ ร้อยร้อยเท่าไหร่77กว่าจะผ่านไปแต่ละร้อยแม่งเหนื่อยชิบหาย
ก็สวัสดี ชาวแฟนเพจ
รอสักครู่นะครับ พี่คนสวยใจเย็นนะ บ้านอยู่ไหนครับพี่เหมือนเราเคยเจอกันแล้วเลยเนาะ
เมื่อวานก็มาไม่ได้กิน
ใช่ไหมครับได้ไปไหมครับ
ไม่ได้อ่ะ
แล้ววันนี้คิดว่าจะได้ไหมครับ
ก็แล้วแต่พ่อค้านะ
อ่า
งั้นผมให้ชิมไปก่อนนะครับคู่หนึ่ง
อืม
โอเค
จะได้ไปเนาะ
ไว้
อ่า
ไม่รอ
บ้าบอว่าไป ตอนแรกก็อยากร้องแบบว่าแบบเป็นแบบว่าพี่ของพี่หยาดทิพย์หยาดพิรุณอะ มา มีวันสิงสิงอะไร อะไร ได้แค่เนี้ยจริงๆอะคือร้องต่อไม่ได้แล้วอะ คือเสียงเหมือนมากอะเหมือนควายออกลูกอะค่ะ
อืม
น้องก็สวยใจเย็นนะครับน้องที่ใส่ มีแฟนนะครับ แค่นี้เนอะน่าจะแค่นี้ต้องนานแล้วเนอะ ไปเที่ยวกันก่อนได้นะครับพี่เราค่อยกลับมาเอาได้เนอะ หน้าไม่งอรอไม่นานนะครับเราจะให้ผู้ชายไปก่อนผู้หญิงนะครับสูง175หน้าตาดีมีซิกแพคหัวนมสีชมพูครับ ขอดูหัวนมก่อนเลยค่ะ รอสักครู่นะครับ เราคนบ้านเดียวกันเดี๋ยวเราจะทำให้เธอดู
โอ้ยทำไมสวยกว่าเรา มองลงสู้ ก้อนหนวดหน่อยเด็ก
อุ้ยบ้า signature แก เหมือนไหม คุณลูกค้าระวังกระเด็นนะครับคุณลูกค้าครับ คุณลูกค้าครับอันนี้ไม่ใช่น้ำมันพายนะครับอันนี้น้ำมันร้อนๆเลยนะครับ คุณลูกค้าไม่ฟังนะครับ พี่ระวังร้อนนะครับพี่เชื่อไหมตั้งแต่มีคนรู้จักหนูอะครั้งแรกที่หนูได้รับรีวิวรู้ป่ะคืออะไรพักเครื่อง จริง
อืม
อันนี้ไม่ได้โกหกเลยให้รีวิวพระเครื่องให้หน่อยอีดอกนะกูว่างขนาดนี้รีวิวพระเครื่อง จริงๆครับเราก็คือแบบว่าไม่รับครับพี่เพราะว่ามันคือแบบมันอันตรายคือหลวงพ่อปั้มวัดได้ปี้อย่างเงี้ย จริงเขาออกเหรียญมารุ่นหนึ่งอะรุ่นเอาไม่หยุดเอาไม่ย่อนเอาได้ทั้งวันเอาได้ทั้งคืนอะ ถ้าซื้อไปหัวใจวายทำยังไงอะ สักเหรียญไหม499อันนี้ลองโฆษณาดูก่อนไง ตาเหลืองแน่แก ปวดเต้ ใจเย็นๆกันนะครับพี่หน้าไม่งอรอไม่นานเนาะ ต่อไปนี้ก็ต้องเปลี่ยนสโลแกนใหม่นะครับเป็นหน้างอรอนานรอแป๊บนะเราอะ มีลูกแล้วใช่ไหมครับ เดี๋ยวก็เลิกทำใจได้เลยเมียน่าจะมีผัวใหม่ ดวงไม่ดีนะเราอะดวงเลิกกับแฟนเลิกลากันนะถาวรไม่มีวันกลับไปเลยเพราะเราจะเจอคนใหม่ที่ตาสีชมพูม่วงๆอะ ว้ามันเหมือนตรงกันข้ามเลยอะ จริงแกก็อาจจะเจอเราก็ได้ อยู่กับเราเราบอกเลยว่าสบายเช้าก็ขอทานเย็นก็กลับบ้าน เป็นอาชีพที่สบายแบบว่านั่งกินนอนกินอย่างเดียว เนี่ยถ้ามีหัวจะบอกอยู่ทุกคนแบบว่าคือตอนนี้ดูที่ไว้ตรงนั้นก็สี่แยกพระพรหม เซ็งไม่ใช่ถูกๆหรอกโว้ยแกแพงนะ
อืม
พ่อตากับแม่ยายทำอยู่ไงก็ธุรกิจละ อ่ะไม่เชื่อ รอสักครู่นะครับเดี๋ยวแป้งก่อน
ไปอีกแล้ว อือหือ ลูกค้าก็ยัง เต็มร้านอยู่อะ
ไม่หนีรถอยู่ไหน
เก็บบรรยากาศมาฝาก
พี่ครับไปเที่ยวกันก่อนไหมครับกระเป๋าตังค์ใครหล่นไหมครับพี่หลอกครับ พวกเห็นแกเงินก็จะมองไง สลันแน่ เจ๊เพิ่งมาเหรอครับมานานยัง นานแล้วใช่ป่ะมาแล้วเราจะไม่ถามไง ถ้าคิดเราเพิ่งมาเราจะได้ถามเจ๊ไง รู้ใครร้องมาได้เลยนะครับพี่ อันนี้เรื่องจริงนะครับลูกใครร้องมาได้เลยนะครับ น่ะสารแหน่กันเนี่ย รอไปนะครับที่รัก ยังเรียนอยู่ไหมอ่ะ แล้วอะไรอ่ะดูแฟนสิเนี่ย ยังเรียนอยู่ไหมครับคุณสวย แหม ความรักในวัยเรียนเหมือนจุดเทียนกลางสายฝนนั่นแหละหนูเดี๋ยวก็เลิกลากันไปเรียนจบอ่ะผู้ชายเราต้องไปเจออนาคตที่ดีขายขนมครกจำไว้แค่นี้พอ เรียนคณะอะไรอันนี้น่าจะพละ เป็นภาระผู้หญิงไงเป็นกูเลิก
อืม
ก็สวยเรียนคณะอะไรครับ รัฐศาสตร์ใกล้ๆพี่เลยพี่เรียนคณะหมูกรอบอร่อย พี่รอเล่นนะครับรักกันนานๆนะ เหมือนกูรอบตบหัวแล้วก็รูปหลังขายกันปะ พี่รอเล่นไม่รอเล่นพี่ไหนล่ะครับ นะ ปี 2ครับแต่หน้านี่เหมือนเรียนจบแล้วเลยนะ คาตรงคานี่อะไรครับพี่ คำถามสุดท้ายสำหรับค่ำคืนนี้นะครับพี่แสบตาเมื่อเจอแดดแสบแตดเมื่อเจออะไรคะ
พริก
อะไรครับพี่ เจอน้ำพริกก็ถูกต้องแล้วค่ะ บาโบใครจะน้ำพริกไปโรยแตด เด็กไม่รู้หรอกครับคงคิดว่าปลาแดดเดียวไงเด็กคิดอย่างนี้สารแหน่ เราอะสารแหน่ ขาดอะไรวะเนี่ยมะพร้าวอะ รอสักครู่นะครับไม่แสบเนาะ พี่ไม่ต้องคาดหวังอะไรกับขนมครกเรามากมายนะครับพี่ไม่เละก็บุญแล้วนะครับ อันนี้เรื่องจริงนะครับ ถามว่าอร่อยไหมเราจะพูดไว้คำนี้เลยนะครับพี่ถ้าไม่อร่อยกลับมาข่มขืนเราได้นะครับกี่ครั้งก็ได้นะครับแล้วแต่ความสะใจของคุณลูกค้านะครับวันนี้แม่ค้านะคะสอนสวรรค์ขยันซอยต้องขอกราบลาไปก่อนนะครับพี่ลูกค้าท่านใดติดอะไรยกมือถามได้นะคะ เหมือนสวย ฝากติดตาม TikTok เราด้วยนะครับไพฑูรย์นะครับ33ที่4 นะ
ไปโดน ไป
PHAITOON นะครับไพฑูรย์นะครับ33ที่4นะครับหรือ search ไปที่ขนมครกเจ๊แขกแหกปากนะครับพี่เรื่องจริงครับ TikTok อะค่ะ TikTok อะค่ะ เมาคีล่าสัตว์เมาคีล่าสัตว์ นิกกี้นิกกี้เฉยๆลูกเมื่อคืนก็เห่าทั้งคืน พอได้ยินเสียงเนี่ยคุณนึกถึงตัวเองทันทีเลยฉันในเมื่อก่อน และฉันในตอนนี้ก็คืออย่างนี้ไง search ไปได้นะครับไพฑูรย์นะครับหรือว่าเจ๊แขกแหกปากนะครับพี่ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดติดตามด้วยนะครับพี่อย่าเป็นเวรกรรมอย่างเดียวค่ะเรารับไม่ไหวนะคะ เวลาไปขอพรเงี้ยขอให้ขายดีบอกหลวงพ่อไงแล้วหลวงพ่อรัดคิวให้หนูหน่อยหนูรีบ จริงๆทุกวันนี้ก็เลยได้คิวก่อนไง ที่สินบนเจ้าพนักงานไว้แต่ถ้าตายไปตกนรกนะคะเขาถามว่ารออะไรนานที่สุดจงบอกเลยรอหลวงพ่ออียอกไง แต่ผมอาจจะไม่ได้ไปอยู่กับพวกเจไงเพราะว่าคือแบบต้องขึ้นสวรรค์นะคือแบบเหนื่อยมามากแล้วเลยมา
อืม
สารแหน่ฉันอยากไปคนเดียว กินน้ำคำก่อน อะไร
แล้วก็เอาเลยลงนักเรียน
อะไรนะ
นักเรียนก็ไปยืนรอไม่กลับบ้านเลย
กลับบ้านไปนอนก่อนแล้วออกมา ตื่น
คนที่รอนานที่สุดในนครปฐมนะครับ8 ชั่วโมงนะครับพี่วันหนึ่งเต็มๆไม่ได้มีหาอะไรรออยู่กล่องเดียว ได้กินครับ8 ชั่วโมงนะครับพี่ ยืนรอสักครู่นะครับพี่แป๊บเดียวได้ไหม กี่เดือนแล้วครับ อ๋อผัวเคยปีนเขายังครับ ว่าไป รู้เลยว่าปีนเขาคืออะไร ขอไปครูเรียกควายมั้ง เนี่ยเราก็เพิ่งย้ายมาจากหมู่บ้านกกอกกว่าจะได้ออกมาได้นี่คือนานมากเลยนะ อะไรนะ บ้าบอ ใครลูกร้องมาเลยครับมาก็คนทองด้วยจะได้ไปซะ ไม่จบไม่สิ้น งานมันปากไว้รอเลย ของเราเต็มที่ก็15 โล บ้านนะดิ
ถ่ายกล้องธรรมดานะ
เยอะกว่า
264จ้า เจ๊ทำ5 ทุ่มไปขอถ่ายแล้วค่ะ ระวังเขาผมเดิม ทำหน้าสวยค่ะ 2 3
สาวอยู่แป๊บนึงอ่ะ
อีกใบหนึ่ง
เป็นตุ๊ดนะจ๊ะเป็นตุ๊ด
จะบ้าเหรอผู้หญิง
กลัวทำไม
โอเคขอบคุณค่ะ
ใจเต้นแรงมากเลยอะลูก
มากล้วย
ทำไมอะเป็นตุ๊ดก็ไม่แปลกทำแดกตลอดจำไว้แค่นี้พอกุหลาบสวยย่อมมีหนามกระเทยงามย่อมมีหนวดเป็นยังไงกูงามเลิศในปัตตภี
อ่ะกล้วยใกล้ๆดูสองสาม
แม่นี่เก็บไปแกลเลอรี่เหรอคะ
ถ่ายทำหน้าทำบัตรประชาชนเลยวะ
ไป
หนูอะสิ
หน้านิ่งไง
ขอบคุณนะคะ
อ่ะไปเลยใช่ไหม
ไอ้รอดีค่ะ
อ๋อกินแล้วไปขอให้ตายทรมานค่ะหลอกให้กูถ่ายรูปแล้วหยุดเวลางานกูด้วยค่ะสารแน่ ใครถือก่อน200ระวังตัวเลยนะครับพี่คนท้องลูกร้องเดินมาได้เลยนะครับ จะได้ไปกันเนาะจะได้รู้นะครับว่าการรอยังทรมานเป็นยังไงนะจ๊ะ หนูไม่ได้ท้องนะคะลูกหนูแค่อ้วนนะ ช่วงนี้ได้ดูสู้ๆไปกินเยอะๆนะชื่ออะไรอ่ะชื่ออะไรเราชื่ออะไร ดูทรงก็รู้แล้วค่ะไม่น่ามีชื่อมีแซ่นะ ชื่ออะไรนะครับ ครีมผู้ตาย เหมือนครีมช็อกโกแลตเลยอะแก โทรหาผัวไว้งงมาก ใครถือก่อน200เดินมาเลยนะครับพี่จะได้ไปกันเนาะ ตลอดเดินมาเลยค่ะ เดินมาเลยค่ะเดินมาสิ งงมากผู้ชายไม่อยากได้ ได้แล้วค่ะปีไหนแล้วอ่ะ ปีหนึ่งอุ้ยกินเด็กแต่ละแน่ ตั้งใจเรียนก่อนนะหนูเรื่องแฟนเอาไว้ที่หลังน้องเขาแค่มาขบคุมหัวใจเราแค่นั้นแหละเดี๋ยวก็เลิกเชื่อพี่เถอะ ขอบคุณมากนะครับ ขับรถดีๆนะคนสวย ขับรถดีๆนะคะ แต่เมื่อวานไม่ได้มากับคนนี้นี่ มีใครก่อน200เดินมาเลยนะครับกสิกรไทยเบอร์อะไรกันคะ ฮะ400นะครับกสิกรเบอร์ต้องทำงานพรุ่งนี้เช้าด้วยนะครับ รอก่อนนะครับพี่ เราเชื่อว่าเราจะทำเนี่ยผู้ชายไปก่อนทุกอย่างก็จะดีขึ้นเพราะคิว300อยู่ไม่เยอะแล้วครับตายห่าหมดแล้วค่ะ
อืม